หลังนี้เขาบอกว่า สามสิบ ล้าน จริงไหมที่ดาราทุกคนในวงการให้พี่แต่งบ้านให้ แล้วพี่คิดเขาแพง พี่ฟันดาราทั่วประเทศไทยมาแล้วใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ว่ะ
โอ้โห
เชิญ
ฟอยไอ้ฟอย
โหผมมีแค่นี้ในชีวิตเนี้ยผมไม่ไปไหนแล้ว
นี่ทางมึงเลย
เอ้ย mood and tone ของสีเนี่ยมันเชื่อมต่อกับรูปภาพพี่เห็นปะผลไม้
มี
เอามารอแก้ว
อ้าว
อันนี้คือเป็นเศษพวกประตูหน้าต่างที่เหลือจากการไป makeover ไงแล้วก็มาประกอบให้เป็นโรงเรือนประตู
จีออ ประตูไอ้ฟอยดูดีๆ
ประตูมาเป็นโต๊ะ
คือจริงๆหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จรวมค่าแบบอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่
โอ้ย
ชิ้นนี้ทั้งชิ้นนี่ประมาณหนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
อ่ะคิดว่ากี่แสน
ก็เก้าแสน
เนี่ย
เดี๋ยวบ้านกูจะจากสามสิบล้านจะเป็นห้าสิบล้านเพราะรายการนี้
ใช่